สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Thirada Channel นะคะ วันนี้จะมาสอนการใส่วิกครึ่งหัวนะคะยังไงให้เนียนสำหรับฉบับหัวโปกเนาะแบบผมยังไม่ยาวนะคะ จากคลิปที่แล้วที่เราบอกว่า คลิปที่แล้วที่เรามารีวิวนะคะก็คือคลิปนี้เลยใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะคะ ที่มารีวิววิกตัวนี้เลย แล้วก็นี่ก็จะมาใส่ให้ดูเป็นครึ่งหัวนะคะ ว่าเราจะใส่แบบกี่ทรง เพราะว่าผมไม่ยาวมันก็ใส่ได้ไม่เยอะทรงเนาะก็ใส่แบบจำกัดแล้วก็ไปดูเลยว่า เราจะใส่ทรงไหนได้บ้าง ใช้ผมใช้ผมแค่ข้างหน้าเนาะข้างหลังก็ไม่เกี่ยว ไปดูเลยค่ะทรงแรกนะคะที่จะใส่ก็คือ เราจะต้องมีหวีเนาะมาแสกผมหน้าม้าจริงของเรานะคะ ก็คือทำเป็นแบบแสกกลาง เออนี่แสกกลางอย่างนี้ แล้วก็ใช้หนังยางนะคะ รัด
ไม่ต้องรัดเข้าไปข้างในมากนะคะก็คือรัดให้มันแบบชี้ขึ้นเข้าใจว่าชี้ขึ้นไหมทำสองข้างเลยเนาะ
ยางมันอาจจะคนละสีนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าหาไม่ได้นะมีแค่นี้ แล้วเราก็จะเอาตรงนี้ นี่ ตรงแสกตรงนี้นะคะ วางให้ตรงกับแสกที่เราแสกไว้เนาะแป๊บนึงขอหวีก่อน หวีก็คือหวีจากบนไอจากล่างขึ้นบนเนาะไม่ใช่บนลงล่างนะจริงปะบอกคนอื่นให้บอกบอกคนอื่นให้แบบหวีแบบล่างขึ้นบน แต่ตัวเองก็หวีบนบนลงล่างเหมือนกันนะนี่วางให้ตรงนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วก็จะปักกิฟอ่ากิฟดำปักเพื่อที่ไม่ให้แบบน้องแบบชี้โดชี้เดเนาะมันไม่สวยงามถ้าวิกเล็กกว่าหัวก็อาจมันก็จะรัดหัวเนาะมันก็จะเจ็บหัว ก็เลือกให้มันพอดีกิฟก็ไม่เหมือนกันไม่มีอะไรแบบดีเลย นี่นะคะก็เป็นทรงแรกนะที่เขาที่ใส่แบบให้เนียนเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับทรงแรกนะคะกับการใส่วิกครึ่งหัวให้เนียนนะคะ ก็ต้องมีผมข้างหน้ายาวระดับหนึ่งเพื่อที่จะมัดแล้วก็ปักกิฟนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าทรงที่สองเราจะทำแบบไหนกันเลยนะคะ เราก็จะแสกกลางผมอย่างนี้แล้วก็แบบเอากิฟอ่าหนีบไว้ <laughs> หนีบไม่หมด ทรงนี้ไม่รู้ว่าเราจะทำได้ไหมโอเคโอเคเปลี่ยนทรงงั้นเราทำแบบแบบนี้เลยก็คือยางหนึ่งเส้นแล้วก็มัดจุกเลยนะคะมัดจุกเลย นี่ ก็คือมัดจุกอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอาวิกวางใส่เลย ก็จะเอาวิกมา เพิ่งได้มาใหม่นี่แบบเวลาจับเราจะทนุถนอมมากนะ ใครเป็นบ้าง เวลาซื้อวิกมาใหม่ๆ เราจะทนุถนอมวิกมาก จับก็แบบค่อยๆ ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งหรอก โยนก็แบบว่าไปเพราะมัน ไม่รู้เหมือนกัน ก็คือของใหม่เนาะ มันก็แบบ จะรอดไหมเนี่ย ดูสิเริ่มฟูแล้วนะ เราจะปักกิ๊บกันเลย มันปักไม่ได้อ่ะ ทำจะไหนดี มีใครใส่แบบนี้ไหม เนี่ย แล้วก็ไปเดินแบบข้างนอก ทำไมมันปักไม่ได้วะ ต้องเบี่ยงเหรอ อ๋อ นี่ได้แล้ว อันเดียวอาจจะไม่อยู่นะคะ ถ้าผมใครแบบหนาเนาะ ก็แนะนำให้หาแบบเยอะๆ ก็ต้องปักให้อยู่ โอเค ปักอย่างนี้แหละ ดูดีมาก โอเคได้ นี่นะคะก็เป็นทรงที่สองเนาะ ได้ไหมก็ได้อยู่นะ ใครมีหน้ามาก็ เอาไม่ใช่ ใครมีอะไรผมก็ปล่อยอะไรผมลงมา เราก็จะได้แบบลุคแบบสาวเกาหลี แบบดัดลอนหวานๆนิดนึง แต่ผมก็จะมีความเงานะ ก็จะแบบเปาะนิดนึงเนาะ แต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสเรื่องนี้ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็แบบซื้อมาใส่ได้ก็แบบ นี่นะคะ ความเนียนก็คือ การเลือกวิกก็เลือกให้เข้ากับ เอ่อ ให้เลือกสี เหมือนกับผมจริงนะคะ ไม่ใช่ว่าผมสีดำเลือกวิกสีบราวน์สีน้ำตาล สีแบบเทาอย่างเงี้ย มันก็ไม่เนียนเนาะ เพราะว่า ครึ่งฝั่งนี้เป็นสีน้ำตาล ครึ่งตรงนี้เป็นสีดำ มันก็ไม่โอเคนะคะ ก็ จบแล้วนะคะสำหรับการมา สอนทำแบบใส่แบบวิกครึ่งหัวยังไงให้แบบดูเนียนแล้วก็ดูละมุนนะคะ แต่จริงๆถ้าใครผมข้างหน้ายาวนะ ก็คือแสกกลางตรงนี้แล้วก็ปัดมาด้านข้าง แล้วก็ปักกิฟเลย แล้วก็แบบ แล้วก็ดึงเอาวิกอะมาใส่ให้ตรงกับแสกนะคะ แล้วก็ปักกิฟมันก็จะได้เหมือนแบบว่าเราแสกกลางวิกอย่างเงี้ย คิดภาพออกไหม ก็คือแสกกลางผมจริงเรา แล้วก็ปักกิฟไว้ก่อน แล้วก็เอาวิกที่เอาแสกตรงแสกวิกอะค่ะ ตรงกับแสกที่เราแสกไว้ของผมจริงเรา แล้วก็ปักกิฟอีกรอบหนึ่งมันก็จะได้ฟีลแบบว่าเราแบบแสกกลางแล้วก็ดัดลอนนะคะ แต่ว่า ผมยังไม่ยาวเนาะ ผมของเรายังไม่ยาว มันเพิ่งแบบ มันเพิ่งโดนตัดเข้าใจไหมสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วแหละ บ๊ายบาย